เที่ยวสวนสัตว์โคราช มีน้อง Hana Haneen นะคะ
ช่วยด้วยได้ไหมคะ
เอาโดนฮิปโปกินไปแล้วค่ะ
อ๋อฮาน่าโดนฮิปโปกินเลยค่ะ
เจ็บไหมคะ ลองก่อนค่ะ
แต่ว่ามันเหมือนไป
เอาเยอะไปเลยเหรอ
โอเค
แต่ว่ามันเหมือนที่นั่งค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
มัน
ชมอะไรนะคะ
ชมแมวน้ำค่ะ
ชมแมวน้ำค่ะ เราไปดูแมวน้ำกันค่ะ น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แมวน้ำกับน้องฮานิน
เป็นการกระโดดแตะลูกบอล
ฮานิน
ลูกบอลพี่แดงก็อยู่ใต้หลังคา
นี่ดูแมวน้ำอ่ะ
บอกว่าลูกบอลนี้กระโดดได้
แมวน้ำเลยเหรอ
ลูกบอลสูงขนาดนี้พี่แดงกระโดดขึ้นไป
อันนั้นคืออะไร
ไหวไหมคะพี่ แมวน้ำค่ะ คอยดูแมวนะกระโดดนะคะ
บ้านเราไปดูอย่างอื่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสถานีต่อไปนะคะไปดูอย่างอื่น
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
มาเห็นไหมโยกเย
อันนี้ชะนีนะคะ
กเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
<laughs> ดูเขาโยกเขาโยก
มาหางงอกอดก็กันโยกเยกมันสนุกมันอ่ะ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอมางอเดี๋ยวแขนโยกขาหนูเขาโชว์เหมือนโชว์เราเลยนะหนูบางทีก็ใช้แขนบางทีก็ใช้ขา
<laughs> ดูดูเดี๋ยว ดูดูดู
มันดื้อเลยนะมันดื้อไหม
ปกติแล้วมันต้องมีลูกมัน
เนี่ยเห็นไหมใช้ขาอีกใช้ขาอาจจะดูเขาใช้แขนนะอาจจะแขนนี่ก็
อ๋อดูใช้ขาแล้ว เดี๋ยว
โอ้โจ โอ้
คุณป๋ามันมีลูกมันด้วยเนี่ยเล็กๆ
มีไหมครับมีไหมครับอ่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
มันมี
ย
ค่ะ
ลูกมันอยู่
นี่ไปแล้วค่ะโอ้โหเข้าแบบธรรมดาไม่ได้ค่ะต้องกระโดดตาม เอาพี่ปอก็เอาไป สถานีนี้คืออะไรเอ่ย mini zoo mini zoo มีอะไรบ้าง นี่นะคะโดยรวมนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละตัวแต่ละตัวกันค่ะ
นี่
น
ดู
นี่อันนี้คือกระต่ายอะไรเอ่ยกระต่ายเยอะแยะไปหมดเลย
นี่ หนูรูด
ไหน
นี่
อันนั้นคือลิง โอ้ยตรงนี้มีให้อาหารกระต่ายด้วยนี่พี่เขาให้อาหารกระต่ายเห็นไหม เฮ้ยมีกระต่ายน้อยๆอันนี้คือเอาไว้ให้ใช่ไหมคะให้ตรงนี้ได้เลยเหรอคะ
ให้ได้ทุกตัวในนี้เลยค่ะ
อ๋อให้ได้ทุกตัวเด็กๆจะให้ไหม
อยากจับง่ะ ให้
ให้นะเดี๋ยวแม่ซื้อก่อน ให้เลยให้เลย
ตัวสีดำมันนี่ฉันอยู่นี่
<laughs> ตัวสีดำมานี่อ่ะนินให้เลย เฮ้ย
แค่นี้ได้แล้ว
<laughs>
ดึงออก
อันนี้ดึงออกเลยเหรอ หมดแล้วหมดแล้ว เอ้า หมดแล้วเอาตะกร้าไปคืนอันนี้เอาตะกร้าไปคืนตานี่เอาตะกร้าไปคืนค่ะหมดแล้วค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
พญากระรอกดำค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
นี่คือลิงกระรอกนะคะ
แม่มีเอพีมันน่ารัก
ลิงกระรอกลิงกระรอก จุ๊บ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 โอ้เก่งเชียว ตัวนี้เป็น
ตรงนี้แหละไม่ต้องไป
นกกระจอกเทศค่ะ สองตัว ตัวอะไรคะ นี่เป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะสมเสร็จค่ะ ไหนสมเสร็จอยู่ไหนเห็นเปล่า
ไม่เห็น
นู่นนู่นดำดำนู่นนู่นนู่นใต้ต้นไม้นู่นนะคะสมเสร็จ เนี่ยอยู่ไกลมากเนี่ยสมเสร็จ
เดี๋ยวค่ะ
ดูสิหน้ามันเหมือนหมู
ไหน เนี่ยสมเสร็จ
เดี๋ยวค่ะมันมีตัวใหม่ด้วย
นะ ไหนตัวใหม่คือยัง
นี่ไงคะ
มันตัวลายอะสิ สมเสร็จ
มันไปแล้วหน้ามันไปแล้ว
ไปเราไปดีกว่าเห็นยังนู่นอยู่ไกลๆเลยมองไม่เห็น
ใครมากค่ะ
จ้ะไปค่ะ นี่นะคะสถานที่ต่อไปเป็นช้างเอาช้างทำไมมันเป็นสีนั้นน่ะ
อ๋อช้างมันตัวใหญ่ ช้างเล่น
ไหนคุณ
หนูขอลงไปดูหน่อย
อ่ะลงไปดูกัน
ให้ 2 นาที
นะช้างเดี๋ยวเรามาเห็น อันนี้ตัวใหญ่มาก ไม่เหมือนกับตัวที่เราไปขี่เลยใช่ไหม ตัวใหญ่ไหมคะ อย่าไปใกล้นะคะ
อะไรคะตอนที่เราไปขี่ค่ะ
ตัวใหญ่ไหม
มันตัวใหญ่มันไม่เล็ก
มันไม่เล็กสิมันตัวใหญ่มันก็ไม่เล็กสิลูก
เพราะว่ามันไปเล่น
ฮานะระวังตกนะ
ถ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายช้าง
มันเป็นสีนั้นเพราะว่าเขาไปเล่นฝุ่นมาค่ะ
อ๋อฮานะบอกเขาเป็นสีนั้นเพราะเขาไปเล่นฝุ่นบ๊ายบายช้างก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไป
ช้างแอฟริกาไม่ใช่ช้างไทยนะคะนะ
สถานีนี้คือแรด
เธอทำอะไรอยู่
ตัวใหญ่มากค่ะนู่น
หนูถามว่าทำอะไรอยู่
ขนาดจระเข้อะฮา น่าป่าจะเล่าให้ฟังจระเข้อย่ากลัวแรดเลยเพราะแรดทับจระเข้ได้
นี่
แรดตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากๆเลย
ไหนอะจระเข้
จระเข้เดี๋ยวเราไปดู
ไม่ใช่ถ้าจระเข้เจอแรดอ่ะ นี่มาตรงนี้หนูมาตรงนี้ มีกี่ตัวแล้วมีกี่ตัวคะ
มีกี่ตัวคะแรด
หนูคิดว่าสอง
ฮันนี่นะครับว่ากี่ตัวคะ
อันนี้ไว้กี่ตัว
โน่นฮันนี่แรดมันอยู่กับใคร แรดมันอยู่ไก่แจ้โน่นมันอยู่กับไก่แจ้ ไก่แจ้
แรดมีสองตัวนุ่นไก่แจ้คุณปาบอก
โอเคเราบายบายไก่แจ้กันไอ้ไม่ใช่บายบายไก่แจ้
ไก่แจ้อยู่นี่ <laughs> บายบายแรด
บายบายครับ
หมีอะไรหมีหมา
นู่นไงนะ
อันนี้คือหมีหมานะบอกมันมีเหมือนหมีควาย
ทำไมมันผอมแห้งจังเลย
มันคือหมีหมามันก็เลยผอมแห้ง เนี่ยค่ะหมีหมาอยู่นี่ระวังเห็นไหมมันจะกระโดดเห็นไหมมันโดดมาไม่ได้มันคลองลึก
มันเหมือนหมา
ไหน
มันเหมือนหมามากกว่า
มันเหมือนหมาใช่มันคือหมีหมาไงคะลูก
แอบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
มีหนึ่งตัว ไปเราไปสถานีต่อไป ไปค่ะฮานินไปค่ะ
ประจำจุดมา1 นาที
ประจำจุด
โอ้กา
ฮัลโหลเสือโคร่งขาว
เอาหอนหน่อยเอา
นั่นหมาไม่ใช่หรือ
โอ้อะไร
อันนั้นตัวอะไรเนี่ยหมา
หมา
<laughs> มา
อันนั้นไม่ใช่เสือ
มันไม่ใช่หมา มันไม่ใช่หมา
เอาเหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอบ๊ายบายเสือโคร่ง่ขาวไป
มันไม่ใช เสือ
ไหมจ๊ะ
จ๋า
เสือจากขั้วค่ะ ต้องการพี่ปอไปกินไหมคะพี่ปออิ่มเลยนะคะ
อิ่มไปเข้ามาเลยจ้ะ
เดี๋ยวฉันกินเธอนะ
เสือจากัวเสือจากัวเนี่ยรู้ไหมว่าเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ไวกว่านกเป็นสัตว์วิ่งเร็วที่สุดในโลกเลยไหม
มาเอาอันนี้หน่อยปะ
และเดินเร็วด้วย
มันเดินเร็วมันก็วิ่งเร็ว
เฮ้ย
มันขู่มันขู่
มันคูเห็นไหมมันคูเห็นไหมมันเดินไปเดินมามันมีสองตัวข้างบนด้วยนะ
ทำไมมันถึงเดินไปเดินมา เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันหิวข้าว
เขาเดินไหวได้เพราะว่ามัน
มันรอข้าวมันสั่งแก๊ปมันมาส่ง
อันนี้ มันไม่ได้แดดจ้าขนาดนั้นไหมคะ
ไปสถานีต่อไปค่ะ
ไป
กวางป่าค่ะกำลังทานอาหารอยู่ค่ะ
เดี๋ย ว
มันกินอะไรเป็นอาหารฮาน่าเห็นไหมคะ
ย่า
มันกินหญ้าเป็นอาหารค่ะ
มากินหญ้าใบไม้กิ่งไม้เถาวัลย์ผลไม้
มันจะแค่นี้ เดี๋ยวน่าจะพูด
อาฮาน่าพูดค่ะอาฮาน่าพูด มันกินอะไรลูก
ก็กินนี้ค่ะ
อันนี้ถิ่นที่อยู่อาศัย
กินที่แต่ที่อยู่อาศัย
กินหญ้า
กินต้นไม้
เนี่ยค่ะ
กินหญ้า
เออ
กินหญ้า
อ่า
ก็กินใบไม้กับหญ้าและดอก
กินดอกไม้กินผลไม้เห็นไหมมีเยอะเลย
อันนี้แต่ว่าหนูเห็น
ใช่
อันนี้คืออะไร
ตัวเป็นลูกมันนะคะ
จ้า
เช่นกว่า
เยอะมากเลยนู่นตัวเล็กก็มีฝั่งนู้นตัวเล็ก
อันนี้
ฝั่งนี้เป็นตัวใหญ่ อันนี้คือเขาบอกไงคะอันนี้อธิบายมันไงคะว่ามันกินอะไรอยู่ยังไง
กิน
ไปเราไปสถานีต่อไปค่ะ กวางค่ะ คุณป๋าไม่ลงแล้วคุณป๋าไม่ตื่นเต้น
Give me please. Give me please.
มาให้อาหารยีราฟ
สถานีนี้คือยีราฟค่ะ ให้อาหารยีราฟไปเอาอาหารก่อนแล้ว ไปเอาอาหารก่อนแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะบอก
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เดินไปทางขวาทางขวา
โอ้โหโอ้โห ให้อาหารเลย
ไปทางนี้ดีกว่าซ้ายดีกว่าถ่ายซ้ายหนูไม่ยอมเนี่ยแมวมองกล้องแมวมองกล้อง
ให้อาหารเลย แกนี้ไม่ต้องกลัวเลย พี่ปอให้อาหาร
แรงเยอะด้วยนะเนี่ย
อันนี้สวยด้วยเนาะ
จ้า
หันหน้ามา
นิน กลัวนินกลัว
Why?
หันหน้ามาให้เร็ว
นินไปนินไป
หันหน้ามองขวามองหันหน้ามองขวามองขวาด้วยสิให้ด้วยแล้วก็มองขวาด้วย
นินไปนินไป นินให้เลยไม่ต้องกลัว
แม่ช่วย
ให้คุณป๋าช่วย
อาจารย์ช่วย
คุณป๋าช่วย
แล้วป๋าจะถ่ายรูปเลยหนูถ่ายรูปกับป๋ากับฮานี่หน่อย อยู่ฝั่งนี้ถึงสวยหนูฝั่งนี้มาเลยนี่มา
ไปนินไปนินไป
อันนี้จับนี่จับป๋าช่วยนี่จับ จับไม่ใช่สองคน ป๋าให้อันนี้มาหาป๋านี่มาหาป๋าเร็วนี่มาตัวเล็กมาตัวเล็กเร็วนี่
มานี่
เอาตัวเล็กเลย
นี่มาเร็วดิ
ไงรองรับ
ฮานินวิ่งหนีให้เลยอาฮานินจับสิคุณป๋าจับเร็ว
มีแลบลิ้นดูมีแลบลิ้น
ฮานินกลัวอีกแล้ว กลัวตลอด
แลบลิ้นมันยีราฟเลย
พี่ปอหมดยังไปสิพี่ปอไปสิ เอาไปให้ค่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปสถานีต่อไปนะคะ
อาหานินจะให้อาหารยีราฟนะคะ
จับไม่ต้องกลัวค่ะมาช่วย
มากับมาม่านะคะ
นะ
โอ้เก่งจังเลย
นี่อะ
เน
มันไม่ทะ มันใจดียีราฟใจดีลูกยีราฟใจดี
รับใจดี
ดูพี่ฮาน่าพี่ฮาน่า รับใจดี
น่ารักพี่นะบอกว่าน่ารักมันน่ารักตรงไหนที่มันตัวโตมาก
โอ้โหแม่ปุ๊แม่ปุ๊ให้โอ้โห โอ้โห
ให้ทีละเยอะๆเลยเพราะฮานินกลัวไปเลยเอากินอยู่ตัวเดียว
เดี๋ยว
เห็นที่หยอดไม่ได้เลยนะคะต้องขอทุกรอบอ่ะไป
เดี๋ยว หาหน้าขอได้ไหม
อ่ะฮาน่าก่อนนะฮาน่าก่อนเร็ว
อันนี้เหมือนกัน
ฮาน่าไม่นั่งกับพื้นค่ะมันสกปรกค่ะ
หนูอยากได้อันนี้
อ่ะเร็ว
ไม่ได้นี่
มันไม่สามารถเลือกได้ดูที่ว่าเราอ่ะจะได้อันไหนอ่ะรอก่อนอ่ะ เอาได้ยังเนี่ยนีนได้ยังเอาเร็วเร็วเร็วหยอดก่อนเร็วเร็วรีบหยอด
วุ้น
หมุน โอ้โหเก่งด้วยนะอ่ะได้ยัง ไม่สุดเลย อ่ะโอเคมาแล้ว
เนาะมีคนมาจอดตามเราเต็มเลยจอดตามเราเต็มเลย
ไม่ได้เอาอันไหนก็ต้อง
เดี๋ยวเอาค่ะนะ
เอาไม่เอาได้ยังไงนินตัวเองเป็นคนหมุนได้
ไม่เอา
ไม่เอาไม่มีหยอดเอานั่นได้อะไรอ่ะแต่ละคน
ได้อะไรก็ได้นั้นไป
พอได้อะไรได้อันนั้นไปขึ้นรถ
ไม่เอามี
อันนี้คืออีแลนด์
ก็ตัวใหญ่มาก
อีแลนด์โอ
อีแลนนี่เหมือนวัวนะวัวแต่มีเขายาว
้ นี่ ใช่ ดูดิ เขาแหลมมากเลยอ่ะ
ทำไมสูงจังเลย
เป็นคล้ายวัว
ตัวใหญ่
แต่มีเขาคล้ายกวาง
นินมองไม่เห็นระวังนะมันขูดนะ
เห็นไหม
นินมองไม่เห็น
ทำไมไม่ถึงโขดได้คะ
เห็นไหม
นี่มันเป็นขรุขระไงลูก
เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ
ไปยังคะไปสถานีต่อไปค่ะ
ไปดูฝั่งโน้นกันค่ะ
ไม่รู้อุรังอุตัง
ตรงนี้เป็นสวนไดโนเสาร์นะคะแต่เป็นไดโนเสาร์จำลองค่ะมีตัวอะไรบ้าง เน่ว้าว
ช้างแมมมอส่ขอนปุย
นี มัน มาดู
ช้าง มาดู
นี่
นี่ตัวอะไรรถมาฮะนินถอยออกมา
มีแม่มดด้วย
โอ้มีแมมมอสด้วยเหรอไหนไปโชว์ซิพาไปโชว์ซิแมมมอสตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่มาก เออนั่นนู่นตรงนู้นมีไดโนเสาร์อีกไปเดินดูไปสิ ไดโนเสาร์ไทรเซราทอป ตัวของโปรดของฮานีนฮาน่าฮานีนตัวใหญ่ นินขึ้นได้ไหม
มีมาตัวนี้มีมาตัวนี้
เนี่ยคือน้องเขียว
มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่
มันเรียกว่าส ไตรรา โคซอรัสสักหน่อยไม่ใช่สเตโคซอรัสอะไร
จับขามันไว้จับขามันไว้โอเค อ่ะเดี๋ยวมองป่านะแม่ไปขึ้น
ตรงนู้นเป็นนกยุงกับตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อแต่เขาแหลมๆไปเราไปต่อ สวัสดีจ้าน้องอูฐคุณป๋าเรียกมันอยู่นู่นนะคะอยู่ข้างหลังตรงนู้นค่ะ อูฐเรียกอูฐ ฮาน่านี่เรียกอูฐ นาเนียนเรียกอูฐแล้วโอ้ยฮาเนียนเอาขาขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
มันหลับหรือเปล่าป่าว่า
น่าจะใช่มันร้อนเปล่า
ทำไมไม่อยู่ที่ต้นไม้อ่ะ
อูฐเรียกอูฐแล้ว
พูดออกมาหาฮาน่าฮานี้หน่อย
ไป
พูดไม่ออก
มันไม่ออกไปต่อค่ะ พอแล้วปาหมดแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันนะหมามาให้กินไอติมนะคะขึ้นรถค่ะ
เกติมมือ ใครอยากกินยกมือขึ้น
โอ้โหโอเคแม่ปูก็อยากกินไอติมรู้สึกร้อน
แต่แม่ไม่กินแม่ไม่อยากกิน
อ่ะหนูกินค่ะหนูกินค่ะ
เหนื่อยกันแล้วนะคะ
คนหนึ่งชมพู
ก็จะมาของ
มีเอาที่เห็น
ไอติมค่ะ
มีเจ้าหิน
ไอติมแล้วนะคะ
ชื่นใจไหมคะเอาเดี๋ยวพี่ปอได้ช็อกโกแลต
ขอลองกินหน่อย
โอ้ยกินของตัวเองก่อน
ขอลองชิมหน่อย
อ่ะขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ขอ
อ่ะขอลองชิมหน่อย
ขอกินบ้าง
อ่ะพออ่ะลองชิมกันอ่ะโอเค ได้ไอติมกินกันทุกคนแล้วนะคะ <laughs> ยังไงแล้วก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายกัน
บายบายฮานาฮานีไปค่
บ๊าย
อย่าลืมดูในช่อง
ะ
TikTok ด้วยนะคะ
<laughs> ติ๊กตอกไหน
ช่อง YouTube ค่ะ